สวัสดีค่ะ พบกับรายการบ้านสรรพากรนะคะ ครั้งแรกในปี 2555 นี้ ซึ่งก็จะมีดิฉันวรวีวนิชทำหน้าที่พาคุณผู้ชมมารู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจกับทุกๆเรื่องราวของกรมสรรพากรนะคะ ทั้งเรื่องของการเสียภาษีในแบบต่างๆ รวมไปจนถึงสิทธิประโยชน์ด้านภาษีสำหรับประชาชนค่ะ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นเรื่องที่น่ารู้แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมรวมทั้งตัวดิฉันเองด้วยนะคะแต่ละสัปดาห์บ้านสรรพากรก็จะเปิดบ้านต้อนรับผู้เชี่ยวชาญจากกรมสรรพากรที่จะมาตอบข้อซักถามอย่างละเอียดทุกๆเรื่องราวค่ะ ตอนนี้ก็ถึงต้นเดือนมีนาคมแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง 30 วันแล้วค่ะ ก็จะต้องหมดเขตที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาทั้งภงด 90 และก็ภงด 91 แล้วนะคะ แต่ว่าใครบ้างที่จะต้องเสียภงด 90 หรือว่าต้องเสียแบบภงด 91 แล้วทั้งสองแบบนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ สัปดาห์นี้บ้านสรรพากรก็ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมสรรพากร ท่านรองอธิบดีจำรัสแหยมสร้อยทองค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องถามก่อนว่าใครบ้างคะท่านรองที่เข้าข่ายว่าจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบ 90 หรือว่าภงด 91 นะคะ
ก็คือในการยื่นแบบแสดงรายการภงด 90 หรือ 91 เนี่ยนะคะคนที่มีเงินได้ที่เป็นบุคคลธรรมดามีเงินได้ก็ต้องไปยื่นแบบภงด 90 หรือ 91 หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่บุคคลธรรมดาตั้งแต่2คนขึ้นไปมาร่วมหุ้นร่วมทุนกันนะคะประกอบกิจการร่วมกันเนี่ยนะคะในกรณีอย่างนี้มีเงินได้ก็จะต้องเสียภาษีในนามของคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะต่อไปถ้าเกิดสมมติว่า ผู้มีเงินได้ผู้นั้นถึงแก่ความตายแล้วก่อนที่จะตายเนี่ยเขามีเงินได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็เป็นผู้ที่ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีแล้วถ้าเกิดสมมติว่าตายไปแล้วอีกปีนึงถัดมามีกองมรดกกองมรดกนั้นมันยังไม่ได้แบ่งให้กับทายาทและกองมรดกมีเงินได้กองมรดกก็มีหน้าที่ที่จะต้องเสียภาษีนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็หุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลแล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือในกรณีของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลที่มีรายได้เกิน 1,800,000 บาทต่อปีก็มีหน้าที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษี 90 หรือ 91 นะคะทีนี้ในการจะยื่นแบบภงด 91 หรือ 90 เนี่ยถ้ามีเงินได้ประเภทเงินเดือนหรือค่าจ้างพวกมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายนะคะก็จะยื่นแบบภงด 91 แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นมนุษย์เงินเดือนมีเงินเดือนด้วยแล้วก็มีเงินได้จากประเภทอื่นด้วยก็ต้องไปยื่น 90 นะคะ หรือถ้าไม่มีเงินเดือนแต่มีเงินได้ประเภทอื่นประเภทเดียวหรือหลายประเภทนี่ก็ยื่นแบบภงด 90 ค่ะ
ท่านรองบอกว่ามีเงินได้หลายประเภทอะไรบ้างคะที่เข้านิยามว่าเป็นเงินได้แล้วจะต้องชำระภาษี
ค่ะ ถ้าเป็นเงินได้นะคะในภาษากฎหมายเราจะเรียกว่าเงินได้พึงประเมินนะคะก็คือเงินได้ที่ได้รับมาแล้วในปีภาษีนั้นในปีภาษีก็คือตั้งแต่1 มกราคมถึง31 ธันวาคมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างปีนี้จะยื่นแบบภงด 90 หรือ 91 ปีนี้ก็คือเป็นเงินได้ของปี 2554 นะคะ เงินได้ก็อาจจะได้รับมาเป็นเงินไปทำงานได้รับเงินเดือนก็ได้รับมาเป็นตัวเงินหรืออาจจะได้รับมาเป็นทรัพย์สินนะคะหรือนายจ้างมีบ้านให้อยู่โดยไม่ต้องเสียค่าเช่าก็เป็นประโยชน์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกรณีอย่างนี้ก็มีหน้าที่จะต้องมาเสียภาษีนะคะหรือเป็น ภาษีเงินได้ที่ตัวเองมีหน้าที่ต้องเสียแต่ไม่ได้เสียมีนายจ้างหรือมีคนอื่นออกแทนให้หรืออาจจะเป็นเครดิตภาษีเงินปันผลพวกนี้ก็จะเป็นเงินได้พึงประเมินทั้งหมดค่ะ
เครดิตภาษีเงินปันผลบางคนบอกไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเป็นครั้งแรกความหมายของเครดิตภาษีเงินปันผลนี่คืออะไรคะท่านรอง
เครดิตภาษีเงินปันผลนี่ก็คือในกรณีที่ผู้มีเงินได้เนี่ยนะคะเอาเงินไปลงทุนซื้อหุ้นใช่ไหมคะพอไปซื้อหุ้นเนี่ยพอถึงเวลาที่บริษัทประกาศจ่ายเงินปันผลถ้าเป็นบริษัทที่อยู่จดทะเบียนในประเทศไทยประกอบกิจการในประเทศไทยเนี่ยพอประกาศจ่ายเงินปันผลก็จะต้องมาเป็นเงินได้ของผู้มีเงินได้นะคะ ที่เป็นบุคคลธรรมดา พอได้รับเงินปันผลมาเนี่ยก็ต้องไปเสียภาษีอีกครั้งหนึ่งนะคะบริษัทมีกำไรบริษัทเสียภาษีพอจ่ายเงินปันผลตัวนี้มาให้กับผู้มีเงินได้ผู้มีเงินได้ก็ต้องไปเสียภาษีมันก็จะเสียภาษีซ้ำซ้อนกันนะคะก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ผู้มีเงินได้ที่ได้รับเงินปันผลเนี่ยได้รับเครดิตภาษีนะคะในการคำนวณก็คือ
ค่ะ
ให้เอาอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลตั้งถ้าอัตราภาษีเป็น30ใช่ไหมคะ ก็หารด้วย100ลบด้วยอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลก็เท่ากับ100ลบด้วย30ก็เป็น70นะคะ30ส่วน70คูณด้วยเงินปันผลที่ได้รับ ที่บางคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็น3ส่วน7อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็คือเครดิตภาษีเงินปันผลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอาเครดิตภาษีเนี่ยมารวมเป็นเงินได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วคิดภาษีได้เท่าไหร่นะคะคำนวณภาษีได้เท่าไหร่ค่อยเอาเครดิตภาษีตัวนี้มาหักออกอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น นายก ได้รับเงินปันผลจากบริษัท A จำนวน 10,000 บาท เมื่อนำมาคูณกับอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล 30% หารด้วย 100 ลบ 30 ก็จะได้เท่ากับ 4,285.71 บาท นั่นคือจำนวนเงินที่จะต้องนำไปคำนวณเสียภาษีนั่นเอง
ทีนี้สมัยใหม่เนี่ยหลายคนไม่ใช่เป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนที่เดียวอาจจะทำอยู่หลายที่บางครั้ง
ค่ะ
กินเงินเดือนด้วยมีบ้านเช่าด้วยหรือว่าแพทย์นะคะคุณหมอบางทีอยู่โรงพยาบาลประจำก็มีไปรับที่คลินิกก็มีทีนี้เงินได้ในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะคะที่ต้องเสียภาษีเนี่ยจะต้องพิจารณายังไงบ้างคะ
ก็ในประเภทเงินได้ที่เรียนให้ทราบว่าเงินได้คืออะไรแล้วเนี่ยนะคะก็มีแบ่งลักษณะเงินได้เป็น8ประเภทตาม
ค่ะ
การได้มาของเงินได้หรือการหักค่าใช้จ่ายนะคะก็คือเงินได้ประเภทที่1ประเภทที่1ก็คือพวกเงินเดือนค่าจ้างแรงงานนะคะประเภทที่2ก็เงินได้จากการรับทำงานให้จากการที่มีตำแหน่งหน้าที่งานที่ทำอะไรพวกนี้นะคะ ไปทำงานแล้วได้เบี้ยประชุมได้อะไรได้เป็นคณะกรรมการในบริษัทแล้วได้อันนั้นก็จะเป็นเงินได้จากตำแหน่งหน้าที่งานที่ทำและอีกเงินได้อีกประเภทหนึ่งก็พวกค่าสิทธิ์นะคะค่าสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็เงินได้จากดอกเบี้ยเงินปันผลจากค่าเช่าทรัพย์สินทั้งหลายเช่าบ้านเช่าที่ดินเช่ารถยนต์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็เงินได้จากที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเงินได้จากคุณหมอเนี่ยนะคะคุณหมอถ้าไปประกอบอาชีพอิสระใช่ไหมคะเปิดคลินิกก็จะเป็นเงินได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระหรือพวกพนักงานบัญชีเปิดสำนักงานบัญชีพวกนี้ก็จะเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระนะคะแล้วเงินได้จากการรับเหมาที่ผู้รับเหมาลงทุนในส่วนที่เป็นสัมภาระอะไรต่างๆแล้วอันที่สุดท้ายเลยนะคะที่มีเข้า1 เป็น 7เมื่อกี้ที่พูดมาก็เป็นเงินได้จากการประกอบธุรกิจการพาณิชย์การขนส่งการเกษตรการอุตสาหกรรมทั้งหลายอะค่ะ
พูดถึงพึงประเมินมาหลายรูปแบบแล้วมียกเว้นให้บ้างไหมคะเพราะว่าอย่างบางอย่างเนี่ยก็จะมีได้รับยกเว้นภาษีด้วย
ใช่ค่ะยกเว้นภาษีอย่างกลุ่มใหญ่ที่เราพูดกันนะคะก็คือในกรณีอย่างชาวนา ใช่ไหมคะทำเกษตรกรรมทำนาของตัวเองแล้วมีรายได้เนี่ยชาวนาก็จะได้รับยกเว้นภาษีไปทั้งหมดเลยในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่มากนะคะก็เงินได้จากที่ชาวนาทำหรือเงินได้จากการที่ไปสอนหนังสือตามมหาลัยนะคะหรือไปประชุมแล้วทางราชการจ่ายค่าเบี้ยประชุมนะคะทางมหาลัยที่เป็นของทางราชการจ่ายค่าสอนค่าสอบให้นะคะในกรณีนี้ก็จะยกเว้นภาษีให้ นะคะหรือในกรณีมีการประกันชีวิตเอาไว้นะคะแล้วได้รับค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันชีวิตพวกนี้ก็จะยกเว้นภาษีให้ก็จะมีหลายตัวมากเลยค่ะ
คนที่ว่างงานก็ได้ชดเชยประกันสังคมก็มีตอนที่ว่างงานไปอันนี้
อันนี้ก็ยกเว้นภาษีให้เงินที่ได้รับชดเชยจากทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ
สำหรับการจ่ายนะคะที่เมื่อสักครู่ท่านรองบอกว่าจะมีผู้รับเหมาที่เขาต้องมีการคำนวณต้นทุนหรือว่าสัมภาระทั้งหมดเหมาจ่ายเนี่ยนะคะ
ค่ะ
การคิดแบบเหมาจ่ายแต่ละอาชีพเนี่ย ต่างกันยังไงเพราะว่าต้นทุนในการทำอาชีพแต่ละคนนี้ก็ไม่เท่ากัน
ในกฎหมายนี่จะเขียนไว้ว่าในกรณีผู้มีเงินได้เนี่ยนะคะมีเงินได้บางประเภทเนี่ยกฎหมายบอกว่าให้หักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาในบางประเภทบอกไม่ให้หักค่าใช้จ่ายเลยเพราะถือว่าไม่มีต้นทุนและบางประเภทก็บอกให้เลือกเอาจะหักเหมาหรือหักจริงนะคะในภาษากฎหมายจะไปเห็นถ้าเห็นในภาษากฎหมายก็เขียนว่าตามความจำเป็นและสมควรแต่นั่นก็คือค่าใช้จ่ายจริงซึ่งต้องมีเอกสารหลักฐานประกอบการจ่ายนะคะหรือบางประเภทบอกต้องหักจริงได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ยกตัวอย่างว่าอย่างในกรณีเงินเดือนเนี่ยก็หักเหมาได้ 40% ไม่เกิน 60,000 นะคะแต่เงินได้พวกค่าลิขสิทธิ์ดอกเบี้ยเงินปันผลพวกนี้หักค่าใช้จ่ายไม่ได้นะคะอย่างค่าเช่าก็บอกว่าค่าเช่าบ้านก็หักเหมาได้ 30% ของตัวเงินได้นะคะหรือ การรับเหมาที่ผู้รับเหมาลงทุนจัดหาสัมภาระก็ถือว่ามีต้นทุนพวกค่าสัมภาระอะไรต่างๆทั้งหลายใช่ไหมคะก็ให้หักได้70หรือไปเปิดร้านสะดวกซื้อเปิดร้านขายของชำขายของเป็นเงินได้จากการซื้อมาขายไปก็ให้หักได้ 80% นะคะซึ่งในกรณีนี้อย่างเปิดร้านขายของชำเนี่ยบอกโอเคไม่หัก 80% แต่มีเอกสารหลักฐานประกอบการจ่ายก็จะขอหักจริงก็ได้ค่ะก็มีพวกต้นทุนสินค้าพวกค่าแรงค่าโทรศัพท์ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้พิการนะคะหรือว่าผู้สูงอายุเขาก็ยังมีเงินได้อยู่ทางกรมสรรพากรมีสิทธิประโยชน์อะไรให้กับบุคคลเหล่านี้บ้างคะ
อ๋อก็จะมีการยกเว้นภาษีให้นะคะในกรณีคนพิการนะคะตัวเงินได้ของเขาเนี่ยจะให้ยกเว้นภาษีไป 190,000 บาทนะคะก็หักออกไปเลยถ้าสมมติว่ามีเงินได้อยู่ 300,000 นะคะหักออกไป 190,000 ก็เหลือ 110,000 บาทก็ 110,000 บาทตัวนี้มาคำนวณภาษีนะคะหรือในกรณีผู้สูงอายุถ้ามีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไปมีเงินได้นะคะ 190,000 บาทนี่ก็เป็นเงินได้ที่ได้รับยกเว้นภาษีให้เช่นเดียวกันค่ะ
มาถึงลดหย่อนกันบ้างเดี๋ยวนี้ลดหย่อนได้หลายรายการเหลือเกินแต่ก่อนก็จะมีเฉพาะคู่สมรสนะคะลดหย่อนลูกตอนนี้ลดหย่อนคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยกี่รายการคะที่ปีภาษีนี้จะสามารถนำมาหักลดหย่อนได้นะคะ
ก็มากมายเลยนะคะเพราะว่า ความจริงแล้วการลดหย่อนเนี่ยก็เพื่อเป็นการบรรเทาภาระของผู้มีเงินได้นะคะรัฐบาลก็จะมีนโยบายออกมาในการที่จะช่วยให้มีค่าลดหย่อนที่จะไปลดตัวภาษีลงนะคะในการคำนวณภาษีก็อย่างค่าลดหย่อนของตัวเองนะคะในฐานะส่วนตัวผู้มีเงินได้นี่ก็หักได้ 30,000 นะคะหรือในฐานะที่มีคู่สมรสก็หักคู่สมรสได้อีก 30,000 บุตรนะคะบุตรไม่ได้ศึกษาก็ 15,000 ถ้าบุตรศึกษาอยู่ในประเทศก็ได้เป็น 17,000 อย่างเงี้ยนะคะแล้ว มีดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อซื้อบ้านอยู่อาศัย ค่าเบี้ยประกันชีวิตอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะหักลดหย่อนได้หมดเลยค่ะ
ดารานักแสดงล่ะคะหัก
ดารานักแสดงให้หักเหมาค่ะ ให้หักเหมานะคะหักได้สูงสุดไม่เกิน 600,000 ค่ะ
การคำนวณในการที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยกู้บ้านกู้เพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ
ค่ะก็หักลดหย่อนได้นะคะเท่าที่จ่ายจริงนะคะตอนนี้ก็เพิ่มให้เป็นว่าไม่เกิน 100,000 บาทนะคะก็มีหนังสือรับรองดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากธนาคารนะคะเวลาไปกู้นี่ก็คือ ทำสัญญากู้ใช่ไหมคะแล้วก็ไปจำนองบ้านที่ตัวเองกู้เนี่ยไว้กับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกรณีนี้ก็หักได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ
นอกเหนือจากเลี้ยงดูลูกแล้วก็มีเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะก็ได้รับลดหย่อนยังไงบ้างคะสำหรับปีภาษีนี้
ในกรณีเลี้ยงดูบิดามารดาของตัวเองนะคะหรือบิดามารดาของคู่สมรสของผู้มีเงินได้เนี่ยนะคะก็จะมีการลดหย่อนภาษีให้ 30,000 บาทมีประเด็นอยู่นิดนึงที่คนที่ผู้เสียภาษีจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะก็คือในกรณีที่มีลูกหลายๆคน
ค่ะ
นะคะลูกทุกคนก็บอกเอ๊ะเลี้ยงดูบิดามารดาหมดก็จะมาขอหักลดหย่อนหมดนะคะอันนี้ไม่ได้นะคะก็คือ ต้องไปเรียนให้คุณพ่อคุณแม่ทราบว่า จะให้สิทธิ์ตัวนี้กับสิทธิ์อันนี้กับใครนะคะแล้วก็ให้ลูกคนเดียวที่หักได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่เราคู่สมรสก็ได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะได้ด้วยค่ะ